สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ เช้าวันนี้เราอยู่ที่บ้านอีต่องค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้าครึ่งนะคะ บัวบุษบงตื่นแต่เช้าค่ะทุกคน จะพาทุกท่านชมบรรยากาศของบ้านอีต่องในยามเช้าๆกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศยามเช้าตอนนี้ก็ตีห้าสามสิบห้าแล้วเนาะ เนี่ยบรรยากาศยังเป็นประมาณนี้อยู่เลยค่ะ เงียบสงบมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกท่านหายใจเต็มเต็มปอดกันเลยนะคะ เงียบมากค่ะ ผิดกับเมื่อตอนหัวค่ำนะคะ ผู้คนแล้วก็ร้านค้าจะสว่างไสวเนาะ เมื่อตอนหัวค่ำนะคนก็เยอะมากเลยค่ะ แต่ที่นี่นะคะเขาจะมีเวลาปิดไฟค่ะ ประมาณสักห้าทุ่มมั้งเขาก็ปิดไฟแล้วค่ะ นี่เช้าตีห้ากว่าๆแล้ว ไฟก็ยังไม่เปิดนะคะ ก็ได้บรรยากาศยามเช้าแบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็มีหมอกนิดๆนะคะลอยอ้อยอิ่งอยู่ แต่วันนี้หมอกไม่ค่อยเยอะนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ บัวบุษบงก็ไปบันทึกภาพตรงตรงกุญแจนะคะ สะพานกุญแจนะคะ ก็มองไปเห็นหมอกอยู่ที่ภูเขาด้านหน้าลิบๆนะคะ อยู่สักพักหนึ่งเนาะ ก็หมอกก็ลอยเข้ามาภายในหมู่บ้านก็เป็นบรรยากาศที่งดงามมากๆเลยค่ะทุกคน นี่คือบ้านอีต่องยามเช้านะคะ เป็นยังไงคะทุกคน เงียบมากเลยค่ะ แล้วก็ได้บรรยากาศของของความเป็นชนบทที่มีอากาศสดชื่นค่ะ แม้ว่าวันนี้หมอกจะไม่เยอะนะ แต่ดูถนนเหมือนถนนจะเปียกๆ แสดงว่าเมื่อคืนน่าจะฝนตกเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้กันนะที่เมื่อวานเรามาถ่ายรูปกัน ตรงนี้จะเป็นย่าน ย่านการค้าของบ้านอีต่องเลยก็ว่าได้ค่ะ อ้าวไฟมาแล้วค่ะทุกคน จะต้องรีบเร่งเดี๋ยวเวลา เอ่อรถน่าจะใกล้มาถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะไฟมาแล้ว แม่ค้าก็ตั้งร้านกันแต่เช้าเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้เดินมาไฟยังไม่มีเนาะ ตอนนี้ก็ มีไฟแล้ว บรรยากาศตรงนี้นะคะ ตรงที่ล็อกกุญแจเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ มองไป ก็จะเห็น เขาที่อยู่เบื้องหน้าเราเนาะ มีหมอกลอยอ้อยอิ่งอยู่เลยนะคะทุกคน ตรงนี้ไม่มีคนเลยเนาะ เดี๋ยวเราบันทึกภาพให้ทุกท่านได้เห็นกันนะคะ พวงกุญแจ ก็จะมีคนนะคะ มาล็อกไว้เนาะ ล็อกกุญแจไว้ เนี่ย ไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน
ขึ้นเนินช้างศึกไหมครับ ขึ้นเนินช้างศึกไหมข้างบนไปบ้างฮะ
มีรถแล้วค่ะ
อ๋อมีรถแล้ว
พอดีมีเอ่อ คนขับรถมาถามว่าจะขึ้นไหม เราก็เลยบอกว่าของเรามีรถแล้ว นี่นะคะจะเป็นบรรยากาศ ยามเช้าๆจะประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะนี่คือบรรยากาศ ยามเช้าของบ้านอีต่องค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นย่านที่พัก ริมสระน้ำนะคะ บรรยากาศก็จะแตกต่างกับเมื่อวานเนาะ เมื่อวานนี้ที่เรามา ผู้คนจะเต็มไปหมดเลยตรงบริเวณนี้นะคะ แต่ในเช้าวันนี้นะคะ เงียบสงัดแล้วก็ ไม่มีผู้คนเลยเนาะ ก็มีบัวบุษบงเดินบันทึกภาพอยู่คนเดียวค่ะทุกคน บัวบุษบงจะมาที่บ้านอีต่องเนี่ย หลายครั้งแล้วนะคะ และก็ทุกครั้งที่มานะ ไม่เคยมีโอกาสมาบันทึกภาพแบบนี้เลยนะคะ วันนี้รีบตื่นแต่เช้าเนาะ เดินมาบันทึกภาพให้ ทุกคนได้เห็นนะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นย่าน เอ่อ เขาเรียกว่าย่านของที่พักค่ะ เป็นโฮมสเตย์เล็กๆนะคะ จากเมื่อกี้ด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหลัง ซึ่งก็จะติดกับสระน้ำตรงนี้ค่ะ สระน้ำของบ้านอีต่องเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ จุดไฮไลท์ของบ้านอีต่องเลยก็ว่าได้ค่ะทุกคน นู่นนะคะ เห็นที่ภูเขาเบื้องหน้าไหม หมอกค่ะทุกคน หมอกอยู่เต็มเขาเลยนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรถก็น่าจะมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศที่เนินช้างศึกกันนะคะทุกคน รถยังไม่มานะคะ บัวบุษบงก็เลยมาบันทึกภาพทางด้านหน้าหมู่บ้านให้ชมเนาะ ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าของบ้านอีต่องค่ะทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้ โอ้ อากาศดีมากๆเลย ถ้าใครยังไม่เคยมาเนาะ ก็มาได้ เดินเมื่อกี้เดินเร็วหอบเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นทางเข้าเหมืองนะ ทางเข้าเหมืองปิล็อกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ทางขึ้นไปวัดเหมืองปิล็อกเนาะ มีป้ายบอกว่าไป เอ่อ ไปกัมบ็อกเนาะ กัมบ็อกของประเทศพม่า ห้าสิบสอง ไมล์ แล้วก็ไปเมืองทวาย หนึ่งร้อยสิบสี่ ไมล์ เอ่อ ไปสหภาพเมียนมา สอง กิโล ก็คือชายแดนตรงนี้แค่ สอง กิโลเองค่ะทุกคนเนาะ ถ้ามีเวลาเราอาจจะได้ไปที่ชายแดนตรงนี้เนาะ เดี๋ยวรอดูว่าเราจะใช้เวลาที่เนินช้างศึกสักแค่ไหนเนาะ ตรงนี้ก็ให้ดูป้ายอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็จะมีโรงหนังอะไรอะ ทรายทองรามาเนาะ เขาช้างเผือกไปอีกแปดกิโลเอง ตลาดอีต่องนะ ซึ่งเขาช้างเผือกนี่นะคะ หลายๆท่านก็น่าจะจำได้เนาะว่า เอ่อ เป็นเขาที่สวยมาก แต่ว่าด้านบนน่ะจะเป็นคล้ายๆสันคมมีดเนาะ เอ่อ นักไต่เขานักปีนเขาเนาะ จะชอบไปเดินเขาที่เขาช้างเผือกกันมากเลยนะคะ เพราะว่าท้าทายแล้วก็เห็นบอกว่าด้านบนลมแรงมาก แต่เมื่อ เอ่อ หลายปีที่แล้วที่เกิดเหตุที่มีนักท่องเที่ยวพลัดตกจากเขาลงมาเนาะ ทาง เอ่อ ราชการก็เลย ปิดเขาไปชั่วคราวนะ แต่ตอนนี้น่าจะเปิดให้ขึ้นไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เมืองปิล็อกค่ะทุกคน เมืองปิล็อก บรรยากาศ ดีมากตอนเช้า หมอกนู่นนะคะ เห็นนะคะ หมอกเนาะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชม ด้านนี้เนาะ ด้านนี้ของ แม่น้ำ เอ่อ ของบริเวณสระน้ำนะคะ ว่าจะงดงามประมาณไหนเนาะ ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปกติบัวบุษบงมาเนาะ มาที่บ้าน บ้านอีต่องแห่งนี้นะคะ ก็จะไม่ได้เคยมา เอ่อ บันทึกภาพยามเช้าแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามัน รีบเร่งไปซะหมดเลยเนาะ แต่วันนี้โหมีโอกาสดี นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ที่เราเดินกันเมื่อสักครู่นี้เนาะ เนี่ยคือ ไฮไลท์ของบ้านอีต่องเนาะ ที่เห็นเบื้องหน้าด้านซ้ายมือนะคะ ก็คือที่พักค่ะ เนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ เมื่อบัวบุษบงมาที่อีต่องครั้งแรกก็ประมาณ สักห้าปีที่แล้วนะคะ เอ่อบ้านอีต่องไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ ก็จะมีโฮมสเตย์แค่ไม่กี่หลังนะคะ แต่ตอนนี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเนาะ เมื่อนักท่องเที่ยวมากันเยอะเนาะ เอ่อที่พักเอ่อไม่ไม่สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้ อย่างพอเพียงเนาะ เอ่อชาวบ้านนะคะ แล้วก็นักลงทุนทั้งหลาย ก็ได้ สร้างค่ะ สร้างที่พักขึ้นมาใหม่ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตอนนี้ก็คิดว่าเอ่อน่าจะเพียงพอเนาะ แต่ถ้าเป็นฤดูเอ่อไฮ นะคะ ก็อาจจะไม่เพียงพอก็ได้ก็ต้องมีการจองกันล่วงหน้านะคะ ท่านใดที่จะมาก็ติดต่อได้ค่ะ ที่เอ่อโฮมสเตย์แต่ละหลังเนาะเขาก็จะมีเอ่อมีเพจเนาะมี เฟซบุ๊ก ของเขานะคะ แจ้งไว้ท่านก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ค่ะ งดงามมากเลยยามเช้านู่นมองไปบนเขานู่น ก็จะเห็นหิมะ เอ้ยไม่ใช่โทษที <laughs> เห็นหมอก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 ค่ะ หมอกลอยอยู่ อ้อยอิ่งอยู่เต็ม ด้านบนเลยค่ะทุกคน ซึ่งหมอกนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเนาะเขาก็จะลอยลงมา ปกคลุมหมู่บ้านเหมือนเมื่อวานแหละค่ะ แต่ถ้าแสงอาทิตย์สาดส่องมาก็อาจจะมาไม่ถึงเนาะ แค่นี้เราก็ เหมือนอยู่ในเมืองในหมอกแล้วล่ะค่ะทุกคน หมอกที่เราเห็นเมื่อสักครู่ก็ ค่อยๆหายไปแล้วนะคะ ในบริเวณสระน้ำเนาะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศยามเช้า ที่บ้านอีต่องสำหรับวันนี้เนาะ อากาศค่อนข้างเย็นค่ะ เดี๋ยวรถน่าจะมาแล้วบัวบุษบงจะต้องไปขึ้นรถเพื่อเดินทางไปยังจุดชมวิวเนินช้างศึกนะคะทุกคน ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะให้กำลังใจบัวบุษบงด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามและก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ